สวัสดีครับนานาวันนี้นะครับ ก็จะมาตกปลาสลิดนะฮะอันนี้เป็นคัน ที่ผมใช้นะ ก็จะเป็น เสือดำ อ่าสามเมตรหกนะครับ คอยติดตามนะครับ ว่า ผมจะสามารถ พิชิตได้ปลาสลิดกี่ตัวนะครับวันนี้เช้านี้นะครับ คอยติดตามชมครับ นี่ครับถ้าเบ็ด เบ็ดมันโผล่ลักษณะนี้ เนี่ย ถ้าเบ็ดโผล่เงี้ยปลามาเนี่ยคือปลาจะไม่กินเลยนะมันรู้นะมันมันไม่กินเลยครับเนี่ยถ้าเบ็ดโผล่อย่างนี้นะ นะ ถ้าเบ็ดโผล่เงี้ย คิวเต็มปาก ปลานิล ปล่อย ปลานิล ตัวนี้ขึ้นไซส์หน่อย นี่ครับ ตัวนี้ เอ้ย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  อย่าดิ้นอย่าดิ้นนี่ฮะ ปลาสลิด หรือปลากระดี <laughs> เต็มปาก เดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน มีเพื่อนมาช่วยตบด้วยคนหนึ่งนะโปนหนึ่ง เป็นคนคิดกลยุทธ์ให้ผมเลย <laughs> ในการตกปลาสลิดเพราะเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ ได้มาอีกหนึ่งแต้ม <laughs> ตัวนี้ ใส่เลย โอเค อันนี้ก็ เป็นปลาสลิดตัวแรกที่ผมตกมาได้ลักษณะอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้มันท่าไหนอะมันเกี่ยวมานะฮะ โอ้มันมันมันฟาวเลยอ่ะดู ครั้งแรกเลยนะฮะ แต่ว่าคือการตกปลาเนี่ย ถ้าเราตกปลาเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะมีโอกาสอย่างนี้แหละฮะ ตัวนี้เกี่ยว มาอีกตัว นี่ครับ ปลาสลิดระยอง ตัวนี้ กินค่อนข้างจะลึก นี่ฮะหนึ่งมาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ปลาสลิด โอเค นี่นะชุดเหยื่อกับทุ่น ตัวนี้ <coughs> มีไซส์หน่อย นะครับ นี่ครับ ตัวเนี้ย ผมไม่ได้มองทุ่นนะผมมองจังหวะแบบปลาสลิดมันดูดเข้า ผมก็วัดนะ อ่านี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ ตัวนี้ไม่หลุด นะเต็ม พอมันดูดเหยื่อปั๊บผมดูที่เหยื่อมันดูดปั๊บผมวัด อ่ะครับก็จบคลิปไปแล้วนะฮะทริปปลาสลิดนะฮะสลิดระยองนะฮะดูแต้มนะฮะ
แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ที่ว่านักหิน
แปดเก้า เก้าสองสิบแปดแต้มนะฮะสิบแปดแต้ม
แท้
ใช้คัน
ก็เบา
ผมใช้คันนี้ฮะคันเสือดำนะฮะ
สอบบ่
สามจุดหกฟุตนะครับเหยื่อ
ได้เต็ม ฟ้า
เหยื่อก็จะเป็นนะฮะเหยื่อมันอ่าแคบหมูนะแช่น้ำเพื่อหั่นเป็นลูกเต๋า
หัน
นะครับ
อาย
ไซส์ปลาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็ประมาณนี้
ปากว่าว่าฮักกันแต่ไหลปันใจให้เขา
ปลาสลิดระยองนะครับ
แต่ตอนไหน
อ่าดูไซส์นะฮะ
มือสายไอ้ซ้ำ
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะ